สมาร์ท เบรน หลักสูตรจินตคณิตเพื่อความเป็นอัจฉริยะสำหรับเด็ก เริ่มเปิดดำเนินการสอนขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จากจุดเริ่มต้นนี้เอง กอบกับปณิธานและความมุ่งมั่นของคุณสวัสดิ์มิตรอารี ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการ บริษัทสมาร์ทเบรนจำกัด ที่ต้องการพัฒนาขีดความสามารถในการเรียนรู้ ควบคู่ไปกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของเด็กรุ่นใหม่ ด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนที่เน้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาสมองของเด็กๆ ให้มีความจำเป็นเลิศ โดยใช้ตัวเลขเป็นสื่อในการสอน ซึ่งจะทำให้เด็กเกิดความสนุก และเกิดทัศนคติที่ดีต่อวิชาเรียนที่เกี่ยวกับตัวเลข อาทิ วิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ดังนั้น ผู้ที่ผ่านการเรียนรู้หลักสูตร สมาร์ท เบรน จึงมีผลการเรียนที่ดีขึ้นทุกวิชา และยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการเรียนในภาควิชาบังคับอื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กในวัยที่กำลังเติบโต ทั้งทางด้านสติปัญญาและความฉลาดทางอารมณ์ นอกจากนั้นยังนำไปสู่การพัฒนาทักษะด้านอื่นๆ อย่างมีประสิทธิภาพ อาทิ การเกิดสมาธิในการเรียน กล้าแสดงออก มีความเชื่อมั่นในตนเอง เกิดความคิดสร้างสรรค์ มีความจำที่เป็นเลิศ และเกิดความขยันหมั่นเพียรในการเรียนรู้
ขอต้อนรับเข้าสู่ Smart Brain ครับ Smart Brain เป็นหลักสูตรพัฒนาสมองสู่ความเป็นเลิศโดยใช้ลูกคิดและตัวเลขเป็นสื่อ เด็กนักเรียนที่เรียนนี่นะครับ สามารถนำหลักสูตรที่เรียนเข้าไปเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในห้องเรียนได้ หลักสูตรสามารถสร้างให้มีสมาธิ รู้จักตัดสินใจและก็กล้าแสดงออก นักเรียนที่เรียนเนี่ยเรียนดีขึ้นทุกวิชา โดยเฉพาะคณิตศาสตร์ หลักสูตรของเราได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ลูกคิดมาพันปีที่แล้วครับ จากจีนเข้าไปสู่ญี่ปุ่น กลับมาไต้หวัน แล้วกลับมาสู่ของสมาร์ทเบรนประเทศไทยเราเนี่ยเราได้การพัฒนาต่อเนื่อง มีการทดสอบ มีกิจกรรมการแข่งขัน ประจำภาค ประจำปี มีระดับอินเตอร์ และก็มีถ้วยสมเด็จพระเทพเป็นพระราชทานทุกๆปีนะครับ จากสถิติตั้งแต่ปี สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียนดีขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ปกครองเชื่อได้นะครับ ถ้าเรียนกับ Smart Brain เรียนกับหลักสูตรของเราเนี่ยทั่วทั่วภาคทุกๆภาคของประเทศ ทุกๆสาขาเนี่ยหลักสูตรเชื่อถือได้ คุณครูดี อยู่ที่ท่านแหละครับที่ตัดสินใจว่าจะเลือกให้ลูกเรียนหลักสูตรที่ดี หรือว่าจุดๆๆยินดีต้อนรับสู่ Smart Brain นะครับ
ซึ่งหลักสูตรการเรียนการสอนของ Smart Brain ได้รับการรับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการ และยังสามารถพิสูจน์ได้จริงในการคำนวณตัวเลขที่รวดเร็วและแม่นยำ โดยการใช้ลูกคิดในการคิดคำนวณตัวเลข เพื่อให้เกิดทักษะและความเชี่ยวชาญทางด้านคณิตศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วยหลักสูตรมาตรฐาน สิบ ระดับได้แก่ ระดับที่ หนึ่งถึงสอง Basic สร้างความสัมพันธ์ระหว่างสมองทั้งสองข้าง การคำนวณเบื้องต้นโดยการใช้นิ้วมือ สอนให้รู้จักและคำนวณตัวเลข โดยใช้ลูกคิดในการบวกลบตัวเลข เรียนรู้เทคนิคการคำนวณตัวเลข โดยใช้การจินตภาพลูกคิด และการคิดคำนวณเลขตามคำบอกเบื้องต้น ระดับที่ สามถึงสี่ Elementary เรียนรู้เทคนิคการคำนวณตัวเลข โดยใช้ลูกคิดในการคูณ หาร และทศนิยมเบื้องต้น การคำนวณตัวเลขโดยการจินตภาพลูกคิดในการบวกลบ และการคิดเลขตามคำบอก
นี่คือบทพิสูจน์ที่เรียกว่า
ตัวเลขนินจาค่ะ
นะครับเมื่อถึงสุดท้ายแล้วนะครับเท่ากับคำตอบต้องมาภายในห้าวินาทีเราจะเริ่มจากตัวเลขหนึ่งหลักถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ อือหือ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  อือหือตัวเลขนินจาจริงๆนะครับ
สามสิบสองค่ะ
ว้ายยังไม่ได้จับ
ระดับที่ ห้าถึงหก Intermediate เรียนรู้เทคนิคการคำนวณตัวเลขโดยใช้จินตภาพลูกคิด รู้จักการสร้างภาพขึ้นในสมอง และการใช้จิตใต้สำนึกคำนวณตัวเลขทั้งบวก ลบ คูณ และหารได้อย่างถูกต้อง ระดับที่ เจ็ดถึงแปด Higher จากการฝึกฝนและอบรมในระดับนี้ เด็กจะมีสมาธิต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพมาก ซึ่งเด็กสามารถคำนวณตัวเลข ห้าถึงหก หลัก สิบบรรทัด ในการบวกลบ คูณ และหาร โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น
ที่สองนะคะเป็นตัวเลขสองหลักสิบชั้นเหมือนกันนะคะแล้วก็จะขึ้นมาแบบเมื่อกี้เลย
นะครับตัวเลขนะครับสองหลักนะครับมีบวกมีลบคะเข้ากันไป
ค่ะ
ทั้งหมดสิบชั้นไปครับ อือหือ อือหือ อือหือ
เก้าสิบสองค่ะ
โอ้โห
โอ้ย โอ้ยเป็นไงเป็นไง
ผมตกใจกดตามเขาอีกแล้วยังไม่ทันถามเลย
หนึ่งหนึ่งวิแม่
สุดยอด
หนึ่งวิอีกแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ถึงหนึ่งอ่ะหนูว่า
ไม่ ผมพยายามตั้งใจจ้องผมผมเท่ากับผมก็จะถามหันไปถามเพื่อจะกดไม่ทันเขาฮะตอบว่า
จริง
เก้าสิบสองค่ะ
เก้าสิบสองนะครับ ขอดูคำตอบครับเก้าสิบสองครับ
ระดับที่ เก้าถึงสิบ Advanced เด็กในระดับนี้จะเป็นเด็กที่มีประสิทธิภาพทั้งร่างกายและจิตใจ เขาจะมีความพร้อมในทุกการเรียนรู้และทุกสาขาวิชา จากการพัฒนาเยาวชนรุ่นใหม่ด้วย สิบ หลักสูตรมาตรฐานนี้ ถือเป็นการสร้างเยาวชนที่มีคุณค่าต่อประเทศชาติในอนาคตอย่างแน่นอน ซึ่งสอดคล้องกับผลการวิจัยของวงการแพทย์ที่ยอมรับว่าสมองทั้งสองฝั่งจะต้องทำงานประสานกันจึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อบุคคลนั้นๆ นอกจากนั้นผลการวิจัยยังแสดงให้เห็นว่าสมองของเด็กจะเจริญเติบโตสูงสุดในช่วงอายุ สิบสอง ปี ดังนั้นเด็กที่ได้รับการฝึกฝนทางสมองในช่วงอายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบสอง ปี จะช่วยให้เด็กมีสมองที่ดีเลิศตั้งแต่วัยเด็กจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปี
สามหลักถ้าพร้อมแล้วไปครับ
หนึ่งหกแปดสี่
หนึ่งหกแปดสี่นะครับ
โอ้โห
หนึ่งหกแปดสี่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่นะครับตอบมาแล้วนะครับเวลาไม่ถึงห้าวินาทีครับแค่หนึ่งวินาทีเท่านั้นเองครับ
โอ้โหหนึ่งวิทุกข้อเลยอ่ะ
น้องลุงมั่นใจไหมครับเนี่ยมั่นใจไหม
มั่นใจ
มั่นใจนะครับจำคำตอบได้ไหมครับ
จำได้
ดังๆสักครั้งครับ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ขอดูคำตอบครับ
จากเมื่อก่อนเขาเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเขาช้าตอนนี้รู้สึกว่าเขาเขาเขาเร็วขึ้น เปลี่ยนเปลี่ยนจากที่เรารู้สึกอะรู้สึกได้เลยจากเมื่อก่อนปสองได้ สองจุดเจ็ด ตอนนี้ได้เกือบสี่อะ
อยากให้ลูกได้ความรู้มากกว่าค่ะก็ไปสอบแข่งขันที่อื่นคือเป็นเป็นเป็นส่วนประกอบแต่แต่ก็ดีค่ะอยากให้ลูกได้ ได้ไปเจอเพื่อนได้เจอสังคมแล้วก็อยากให้ลูกแบบ ได้มีโอกาสได้ไปแข่งขันที่อื่นด้วย เป็นการทดสอบความ ที่ลูกเรียนมาด้วย
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะให้ลูกเราแบบ อืม เป็นเด็กที่ร่าเริงกว่านี้อะค่ะแล้วก็เป็นเด็กที่มั่นใจกว่านี้เราก็เลย ก็เลยลองมาสมัครที่ที่สมาร์ท เบรนดูอะค่ะเรียนได้สักสองอาทิตย์อะค่ะเขาก็เริ่มแบบ เขามั่นใจขึ้นอะเหมือนกับว่า เขารู้ เขาเขาเขารู้เรื่องมากขึ้นนะคะ
เออจริงๆคนโตเนี่ยเขาเป็นคนหัวไวแต่ว่าสมาธิจะไม่ค่อยนิ่งค่ะ ที่ให้มาเรียนก็จะได้ทำให้สมาธิเขานิ่งขึ้นค่ะ เวลาเขาอย่างเวลาฝึก smart สมาร์ท เบรน เนี่ยเขาจะต้องนิ่งผล ถึงจะออกมาถูกต้องอะค่ะทีนี้ถ้าเขาทำได้เนี่ยแสดงว่าสมาธิเขาต้องดีขึ้นนะคะ
เมื่อก่อนเขาจะเป็นคนที่ ไม่มีสมาธิ เหมือนกันนะไม่มีสมาธิแต่ทีนี้พอเข้ามาเรียนตรงนี้ค่ะเขาจะมีสมาธิมากขึ้นแต่ตรงนี้คือเขาจะมีลูกคิด มีลูกคิดด้วยถ้าทำให้เด็กเขา สนุกตรงนั้นด้วยแล้วก็จะมีสมาธิมากขึ้นค่ะหลังจากที่เขาเขาได้เข้ามาเรียนตรงนี้แล้วนะคะก็รู้สึกว่าคณิตเนี่ยเขาจะ คะแนนเต็มมันห้าสิบหกใช่ไหมลูกก็ได้เยอะอะค่ะ ค่ะก็ได้สี่สิบกว่าสี่สิบเอ่อสี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าดีอะค่ะหลังจากน้องเข้ามาเรียนตรงนี้แล้ว
ก็ถามพี่เขาพี่เขาเรียนอยู่ ลูกลูกเขาเรียนอยู่ก็เลยถามเขาว่าดีไหมอะไรค่ะ เขาก็บอกโอเคมีสมาธิดีขึ้นอะไรดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมา มาให้เขาลองดูเขาอยากเรียนสนุก ก็ให้เขาเรียนนะคะเมื่อก่อนเขาคิดเลขช้าแต่เดี๋ยวนี้ก็เร็วขึ้น เขาเอาไปปรับใช้ในโรงเรียนด้วยอะค่ะ
โดยผู้ที่ผ่านการเรียนหลักสูตร Smart Brain จะได้รับประกาศนียบัตร สิบ ระดับ หลังจากการสอบผ่านในแต่ละระดับ และยังสามารถโอนเรียนต่อได้ทุกสาขาทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนั้นยังมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ Smart Brain จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาทิ การแข่งขันจินตคณิตชิงแชมป์นานาชาติประจำปีซึ่งจะเป็นเวทีสำคัญในการทดสอบความสามารถของเด็กนักเรียนที่ผ่านการเรียนหลักสูตร Smart Brain จากสาขาต่างๆทั่วทุกมุมโลก จากชื่อเสียงและความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมากว่า สิบ ปี วันนี้ Smart Brain หลักสูตรจินตคณิตที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยทีมผู้บริหารคนไทย ยังคงมุ่งมั่นในการวิจัยและพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนเพื่อให้มีคุณภาพมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ซึ่งดำเนินการควบคู่ไปกับการควบคุมคุณภาพการสอน การฝึกอบรมครู การพัฒนาสื่อการเรียนการสอน และการปรับปรุงหลักสูตรให้มีความทันสมัยอย่างต่อเนื่อง และยังก้าวไกลสู่ระดับสากลด้วยการขยายธุรกิจแฟรนไชส์ไปกว่า สิบห้า ประเทศทั่วโลก อาทิ สหรัฐอเมริกา สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ คูเวต เวลส์ อินเดีย สิงคโปร์ โอมาน ไอร์แลนด์เหนือ สกอตแลนด์ อังกฤษ แคนาดา จีน ซาอุดิอาระเบีย และปากีสถาน จึงนับเป็นความสำเร็จและความภาคภูมิใจของคนไทย ในการเผยแพร่หลักสูตรจินตคณิต ภายใต้ชื่อ Smart Brain
เราจะสร้างเด็กที่ฉลาด เก่ง และจิตใจดีต้องเริ่มที่ไหน แน่นอนคำสั่งทุกอย่างออกมาจากในนี้ สมอง
แต่อะไรที่จะกระตุ้นการทำงานของสมองได้ดีที่สุด นิ้วมือมีเส้นประสาทมากมายที่สัมพันธ์กับคำสั่งของสมอง ที่ให้สมองสร้างเครือข่ายเส้นใยจุดเชื่อมต่อ และสร้างไขมันล้อมรอบเส้นใยสมอง
แต่ทำไมเราจะต้องกระตุ้นการทำงานของสมอง ความฉลาดไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของสมอง
แต่อยู่ที่เซลล์ประสาทที่จะเชื่อมต่อกันในสมองที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กอายุ ห้าถึงสิบห้า ปีเท่านั้น หากเส้นใยสมองไม่ถูกกระตุ้นระหว่างนั้น ก็จะเสื่อมสลายไปเรื่อยๆ
ซึ่งเราคงไม่ปล่อยให้เด็กๆสูญเสียศักยภาพที่จะได้รับการพัฒนาสูงสุดไปอย่างน่าเสียดาย แต่การเรียนปกติมักจะเน้นการใช้ดินสอคำนวณบนกระดาษ ซึ่งทำให้สมองได้รับการกระตุ้นแค่ด้านซ้ายเพียงด้านเดียว
หลักสูตร สมาร์ท เบรน จึงเริ่มจากการคำนวณโดยใช้นิ้วมือที่สามารถกระตุ้นการทำงานของสมองโดยการใช้ลูกคิด การคำนวณลูกคิดอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดการเชื่อมโยงของเซลล์สมอง เมื่อมีโจทย์นักเรียนจะใช้สมองฝั่งซ้ายในการคำนวณซึ่งคิดในแง่ตรรกะ
และใช้สมองฝั่งขวาตอบสนองการมองและสร้างจินตนาการ ทำให้เกิดทักษะการคำนวณขึ้นทันที โดยสมองทั้งสองฝั่งจะทำงานประสานกัน เกิดการเชื่อมโยงของเซลล์สมองระหว่างซ้ายขวา ที่จะประสานความสามารถของสมองฝั่งซ้าย คือการคิดวิเคราะห์ตามหลักเหตุและผล คำนวณ จดจำ และเรียนรู้ภาษา เข้ากับความสามารถของสมองฝั่งขวา ที่ทำหน้าที่ควบคุมอารมณ์ จินตนาการ มองเห็นภาพรวมและวางแผนได้อย่างรอบคอบ
สมองจะหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง เกิดศักยภาพที่ล้ำลึกในสมอง และสมองทั้งสองข้างที่พัฒนาด้วย สมาร์ท เบรน จะสามารถรับข้อมูลได้มาก และกว้างขวางกว่า นอกจากจะรับข้อมูลแล้ว สิ่งสำคัญคือการที่เด็กๆจะสามารถประมวลผล คิด วิเคราะห์ และสังเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับออกมาได้อย่างเป็นระบบ เพราะสมองที่ถูกกระตุ้นจนพัฒนาเต็มที่จึงพร้อมรับกับประสบการณ์ที่จะผ่านเข้ามา
เมื่อลูกหลานได้รับการพัฒนาสมองให้ดีขึ้นทั้งซ้ายและขวาไปพร้อมกัน จะก่อให้เกิดสมาธิที่ดีในทุกๆการเรียนรู้ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ศิลปะ สังคม และวิชาอื่นๆ
นอกจากจะเป็นการสร้างสมดุลทางสมองแล้ว การพัฒนาสมองทั้งสองข้างยังช่วยควบคุมภาวะอารมณ์และเกิดความคิดสร้างสรรค์ได้อีกด้วย
การเรียนการสอนแบบ สมาร์ท เบรน เราได้เตรียมให้เด็กๆ มีต้นทุนทางปัญญาที่ไม่มีวันหมดไป และจะพัฒนาไปตามทักษะของแต่ละคนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด อย่าปล่อยช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเด็กๆให้สูญเปล่า เพราะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร แต่เรามั่นใจว่าสมองที่พัฒนาเต็มที่จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต และผลลัพธ์นั่นอาจเป็นอะไรมากกว่าที่เราคิดก็ได้
Four, six, nine, seven, nine. Answer.
Thirty-five.
Thirty-five. برافو، ممتازين. ممتازين، يعطيكم العافية.